โคตรเยอะ ว้าว เข้มข้นอร่อยเหมือนเดิม กินกับขนมจีนคือสุดมากครับคุณแม่ อืม อืม เนื้อปลากรายแบบนุ่มเด้ง อืมอืม โคตรของโคตรแห่งความสะใจ อือหือ โคตรแซ่บ คือรสชาติก็จะมีความเผ็ดเค็มนะครับแบบหอมพวกกระชายเนอะใบมะกรูดพริกเครื่องแกง ข้นมากอ่ะ เขาให้ปลากรายมากี่ชิ้นวะเนี่ยโคตรหนักอ่ะ อืม อืม มะเขือ อืม อันนี้อะไรอ่ะ หิวเลยอ่ะดิ
โคตร
หิวอ่ะ
หิวดิ
โคตรเด้งเลยครับ
โคตรน่ากิน
แม่งถึงใจมาเลยเว้ย คนดูดิคนดู อืม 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 เดี๋ยวไม่ให้
โอเค
อืมผมจะให้ด้วยนิดนึง
โอ้โห
อืม อืม ที่มาของคำว่าเผ็ดหน้าสั่นนะ
สั่นแรงด้วย
อืม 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 ว้า